ในวันนี้เราก็จะมาสุ่มวงล้อวาดรูปเล่นกันอีกแล้ว เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้เพศอะไร ได้ผู้ชาย ต่อไปเป็นชุด ได้ชุดนักเรียน ต่อไปเป็นสีหน้า เราไปเริ่มวาดกันเลยดีกว่า ทุกคนเห็นจุดสีแดงไหม ดูดีๆนะ เรามาวาดรูปกันต่อดีกว่า ต่อไปมาสุ่มสีกัน เราสามารถใช้สีอะไรก็ได้หกสี และนี่คือสีที่เราจะใช้ มีด้วยกันหกสี ไประบายสีกัน เสร็จแล้วทุกคนชอบกันไหม